สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของเมื่อวานนะคะ ลูกสาวส่งมาให้ที่จังหวัดน่านนะคะ ที่โรงเรียนสานะคะ ที่โรงเรียนสาเนาะค่ะ ส่วนเวลาน่าจะเป็นช่วง ประมาณบ่ายสองบ่ายสามนี่แหละค่ะเพื่อนๆบ่ายสองบ่ายสามนะคะ ฝนมาพายุมามาด้วยลูกเห็บนะคะฝนตกจริงๆทางเราร้อนตับแตกนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นรูปภาพจากลูกสาวส่งมาให้ยายจ๋านะคะ ส่งมาให้ยายจ๋า ว่าพายุลูกเห็บพายุลูกเห็บนะคะ ลูกเห็บเบลอเลยค่ะเพื่อนๆแต่ว่า ฝนก็ไม่ถึงขนาด แรงมากแต่ลูกเห็บตกรัวเหมือนฟ้ารั่วเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็ต้องฝากดูแลรักษาสุขภาพนะคะ อันนี้เป็นคลิปของลูกสาวที่ไปขายของที่ตลาดนัดนะคะเพื่อนๆฝากด้วยนะคะใครอยู่ที่ แถวแถวน่านเนาะค่ะแถวแถวน่านที่เวียงสานะคะ ลูกสาวเขาไปขายมาล่าค่ะก็เลยส่งคลิปเราก็เป็นห่วงเมื่อวานนี้ทักถามที่จะได้คลิปนี้มาว่าทำไมเงียบจัง ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ เม็ดลูกเห็บนะเพื่อนๆเป็นตาย้านคือเมืองไทยเลยเด้เพื่อนๆเพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะค่ะ ถ้าของฝุ่นก็หลาย ตกมาแบบนี้ก็ดีนะคะ ฝั่งนั้นก็จะ ลดมลพิษลงไปหลายเติบเพื่อนๆเบิ่งดูลูกเห็บนี่เม็ดบักใหญ่บักใหญ่ ปานโยนลงมา น่ากลัวมากๆนะคะ มันก็ทำให้เราเย็นชุ่มฉ่ำแต่อีกมุมมองหนึ่งก็ทางวิทยาศาสตร์ก็น่ากลัวนะคะ เพราะว่าภาวะของอากาศเนาะค่ะโลกร้อนเนาะค่ะโลกร้อนนะคะ ทางเราก็มีพายุหมุนพายุอย่างหลายอย่างก็ดูแลรักษาสุขภาพนะคะเพื่อนๆทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปตามสภาพอากาศเนาะค่ะเพื่อนๆโอ้ยน่ากลัวทางเรามันร้อนทางเขาก็ มลพิษ อากาศแบบนี้ก็น่ากลัวดูแลรักษาสุขภาพนะคะเห็บบักใหญ่บักใหญ่ย้านเด้